สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ สุขภาพดีกับธัญญาสุตรา คลินิกการแพทย์แผนไทย ดิฉันแพทย์อุศนรัตน์ทิพย์บำรุงค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงอาการท้องผูกกันค่ะ ค่ะ อาการท้องผูกนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษที่เรียกว่า constipation นะคะ ก็เป็นอาการที่พบได้บ่อยในคนไทยค่ะ ซึ่งอาการท้องผูกในทางการแพทย์นะคะ ก็จะเป็นได้เป็นอย่างน้อยนะคะ มีอาการ 2 ใน 6 ข้อดังต่อไปนี้ค่ะ ค่ะข้อแรกนะคะมีการถ่ายอุจจาระนะคะน้อยกว่า 3 ครั้งใน 1 สัปดาห์ค่ะ ข้อที่2นะคะมีอาการเบ่งถ่ายอุจจาระนะคะมากกว่าปกติค่ะ ข้อที่3นะคะคืออุจจาระนะคะมีการแข็งมากกว่าปกติค่ะ ข้อที่4นะคะรู้สึกว่าถ่ายอุจจาระได้ไม่สุดค่ะ ค่ะข้อ5นะคะมีอาการรู้สึกว่ามีสิ่งอุดกั้นบริเวณทวารหนักของเราค่ะ ค่ะข้อ6นะคะคือมีการใช้นิ้วมือของเราอะค่ะช่วยในการขับถ่ายอุจจาระนะคะหากทำนานกว่า 3-6 สัปดาห์ก็จะทำให้เกิดอาการท้องผูกเรื้อรังตามมาได้ค่ะ ค่ะซึ่งสาเหตุของอาการท้องผูกนะคะ ก็จะแบ่งได้เป็น 4 กลุ่มอาการใหญ่ ๆนะคะคือข้อแรกค่ะคือสาเหตุจากการโรคทางกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานนะคะ หรือว่าภาวะแคลเซียมในเลือดสูงค่ะ ข้อที่2นะคะคือการที่เรารับประทานยาเป็นประจำค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ยาที่เราพบนะคะก็จะอยู่ในยาของพวกจิตเวชค่ะ ค่ะ ข้อที่3นะคะคือลำไส้เกิดอาการอุดกั้นค่ะ ค่ะข้อ4นะคะข้อสุดท้ายคือลำไส้ของเราอะค่ะการมีการทำงานที่ผิดปกติไปค่ะ ค่ะซึ่งในส่วนของการรักษานะคะ ทางการแพทย์แผนไทยก็จะมีสมุนไพรนะคะ ที่ช่วยในการระบายได้อย่างดี ก็จะมีมะขามแขกนะคะ แมงลักใบขี้เหล็กเป็นต้นค่ะ ซึ่งในทางตำรับยานะคะ ก็จะมีตำรับยามะขามแขกนะคะธรณีสันตคาตแล้วก็ตำรับยาตรีผลาค่ะ ซึ่งตำรับยาตรีผลานะคะ ที่ช่วยในเรื่องของอาการแก้เจ็บคอแก้ไอได้อย่างดีแล้วก็จะมี สรรพคุณนะคะในช่วยในเรื่องของการระบายอ่อนๆได้อย่างดีค่ะ